คุณเป็นหนึ่งคนหรือเปล่าคะที่กำลังตามหากระบะงวดถูกๆอยู่ และใช่ค่ะ สาวๆ สวยๆ หนุ่มๆ หล่อๆ ก็ต้องเจอกับรถยนต์ที่เนี้ยบสวยงาม และที่สำคัญสมรรถนะดีแบบนี้ ซึ่งจีน่ากำลังพูดถึง Mazda บี ที ห้าสิบ Thunder คันนี้ค่ะ เป็นรถที่ตอบโจทย์มากและไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลัง แต่เป็นเรื่องของความอเนกประสงค์ที่จุของได้เยอะ แล้วเรื่องของพละกำลังที่ดีด้วยนะคะ คันนี้สุดๆเลย เพราะว่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Thunder คันนี้ปีทั้งใหม่ แล้วก็เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดง ซึ่งเป็นตัวยกสูงอีกต่างหาก perfect มาก คันนี้งวดแค่ ห้าพัน เท่านั้นเองค่ะ สามแสนต้นต้นๆคุณพี่ก็คือได้รถแบบนี้ไปใช้งานเลย ใครต้องการคันนี้นะคะ จัดได้เลย รับประกันหลังการขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลัดเลาะรอบคันกัน ซึ่งเอกลักษณ์เฉพาะคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์คาดที่เป็นตัว Thunder แบบนี้นะคะ แล้วก็ accessory ทุกอย่างซึ่งเป็นของเดิมจากโรงงานเลยล่ะค่ะ โอ้ สวยเนาะ เดิมๆทั้งลำนะคะ ที่สำคัญเปิด cab ได้กว้างมากแบบนี้ แบบนี้เลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ที่สำคัญคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed ด้วยค่ะ ถุงซีลยังไม่ได้แกะเลย แล้วเป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเอ่อวิทยุเทปแล้วก็ทุกอย่างแยกต่างหาก สวยงามแบบนี้ที่สำคัญรถวิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะโอ้ใหม่มาก ถ้าคุณถูกใจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ พร้อมรับสายค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศเลยย้ำนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน งวดแค่ ห้าพัน ต่อเดือนตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณถูกใจกริ๊งกริ๊งมาหาเราเลยค่ะ รถคันนี้จอดอยู่ที่สาขาอุบลราชธานี อยู่โซนวารินชำราบนะคะ ใครมาไม่ถูกก็ inbox หาเราได้เลยค่ะ